สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนจ้ามื้อนี้พบพ้อกับแม่ใหญ่มาขอกับช่อง บี เอ็ม Channel ค่ะมื้อนี้แม่ใหญ่มาขอพาพี่พาน้องนะคะ ออกมางานกาชาดค่ะพี่น้องค่ะ งานกาชาดจังหวัดมุกดาหารค่ะทุกคนมื้อนี้พ่อใหญ่ยันคนโกนะคะกับพาแม่ใหญ่มาขอกับลูกชายนะคะ ออกมาหาแนวกินอยู่งานกาชาดค่ะ ปีนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะทุกคนค่ะอาหารการกินเยอะมากค่ะ อยากประชาสัมพันธ์ให้เลยนะคะ ว่าแนวกินมีแต่แนวแซ่บๆค่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ ทุกคนค่ะหลักสิบหลักร้อยค่ะ อย่าลืมไปกันเด้อค่ะ ตอนแรกนี่ก็ยังมีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้แม่ใหญ่มาขอนะคะ มาเลาะหาแนวกินอย่างเดียวค่ะ ทุกคน เพราะว่าพากันหิวมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ลูกชายกับแม่ใหญ่ก็พากันส่วนหาแนวอยากแนวกินเนาะค่ะย่างเลาะไปเรื่อยๆค่ะมื้อนี้คนหลายหลายพี่น้องคนหลายคักค่ะโซนอาหารนะคะย่างแหย่กันว่าซ่านค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชายบอกว่าแม่อยากจะติดฟิล์มมือถือจังเลยก็เลยพากันไปติดมือถือนะคะ ติดฟิล์มจ้ะทุกคน แล้วก็แวะมาเจอลูกชิ้นร้านนี้ค่ะ ทุกคนค่ะเป็นลูกชิ้นหมูค่ะเจ็ดไม้สามสิบบาทค่ะลองซื้อเบิ่งค่ะเพราะท่านเราเคยกินแซ่บสมคำล่ำลือค่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บค่ะ แล้วก็จะมีไก่วิงแซ่บไก่ทอดนะคะ ก็อร่อยมากค่ะไม่แพ้ เค เอฟ ซี เลย แล้วก็ร้านยำร้านนี้นะคะอีหลานั่งหน่อยนั่งออยซื้อไปให้แม่กินเมื่อวานนะคะ ติดใจก็เลยกลับมาซื้ออีกค่ะ ทุกคนค่ะ อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ทุกคนนี่ทุกอย่างหกสิบบาทค่ะ ร้านยำร้านนี้อร่อยมาก และนี่ก็มีทุเรียนนะคะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะทุกคน มีแต่ของถูกค่ะพี่น้องและที่สำคัญนะคะ เป้าหมายของเราก็คือร้านขนมจีนร้านนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้กินนะคะ ทุกคนคนเยอะแห้งค่ะต่อคิวกินค่ะ ก็เลยเดินมาเจอร้านซูชิร้านนี้นะคะ กับลูกชายค่ะ ก็เลยพากันตัดสินใจว่าซื้อไปกินที่บ้านดีกว่าเนอะลูกวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนและลูกชายก็อยากติดฟิล์มนะคะ โทรศัพท์ค่ะ ก็เลยพาเพิ่นมาติดนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะเป็นคนออกตังเองค่ะ ทุกคนค่ะ และนี่ก็จะเป็นบูธต่างๆนะคะ ภายในจังหวัดมุกดาหารที่เพิ่นมาจัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เพิ่นก็มาร่ำมาฟ้อนกันเป็นการแสดงนะคะ และที่สำคัญอันนี้ค่ะทุกคนนี่นี่นี่พุทรานมสดอร่อยมาก ซื้อมาแค่สามสิบห้าบาทค่ะทุกคนคิดว่ามันจะไม่อร่อยขนาดนี้ แต่มันอร่อยแฮงค่ะทุกคน <laughs> เผาพิษเผาถึกขออภัยหลายๆนะคะและนี่ก็คือซุ้มของอำเภอหนองสูงแล้วก็ดงหลวงนะคะ ตรงนี้ดงหลวงค่ะทุกคนดงหลวงก็จะเป็นรำสไตล์ผู้ไทยนะคะ ทุกคนค่ะ งดงามทั้งการแต่งกายแล้วก็การร้องการรำค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยอยากให้ไปเบิงค่ะนางรำกับมิตรภูงามๆตาหักเนาะค่ะ และนี่ก็คือซุ้มอำเภอคำชะอีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ยังไม่เห็นรำเลยนะคะ เป็นอำเภอที่เอ็มอยู่นะคะ ทุกคนนี่และที่ยืนอยู่นั่นก็อ้ายเอ็มเองนะคะ <laughs> พิธีกรไปค่ะทุกคนค่ะเดินต่อค่ะตรงนี้ยางมานี่ก็จะเห็นเพิ่นร่ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มของหนองสูงค่ะทุกคนเอ็มประทับใจตรงไหนตรงอ่าเพิ่นสร้างอันเฮิรนน้อยนะเป็นเพิงอันนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะน่านเห็นไหมพูดภาษาไทยไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้าติดตามรับชมนะคะ ไปก่อนค่ะ